เอาน้ำมาสาดให้เธอตื่นซะ ดูเหมือนว่ายาพิษที่เราใส่ไปให้เธอมันจะมีผลต่อเอลฟ์อย่างมากเลยสินะ หลังจากที่เธอโดนไปแล้วไม่นานเธอก็สลบ ด้วยวิธีนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะเอาชนะพวกเหล่าเอลฟ์ต้องรีดข้อมูลให้มากที่สุด
แกไอ้คนน่ารังเกียจกล้าดียังไงถึงลักพาตัวเจ้าหญิงมาในชนเผ่ากอบบินฉันจะบอกแกไว้ตรงนี้เลยนะไม่นานเดี๋ยวแม่ฉันก็ต้องมาที่นี่แล้วพวกแกทุกตัวจะต้องตาย
เฮ้อ ดูเหมือนว่าเธอกับลูกน้องของเธอปากจะไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะว่าในตอนนี้พวกมันคายข้อมูลออกมาหมดแล้วล่ะ และก็แน่นอนว่ามันโกหกเราไม่ได้ด้วย และมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเธอไม่สามารถที่จะฆ่ากอบบินได้ทุกตัว ฉันเข้าใจถูกใช่ไหมล่ะ ฉันว่าพวกเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องคุยกันหรอกนะ ที่ฉันปลุกเธอขึ้นมาน่ะคำตอบเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกนายเอลฟ์ทั้งสองตัวนั้นน่ะจัดการไปเลย ฉันไม่มีปัญหารบกวนดูแลด้วย ส่วนนางนี่ ฉันจัดเอง
ไม่นะ อย่าไม่เอา
ได้รับทักษะของเอลฟ์มากขึ้น การลักลอบและการมองเห็นในที่มืด
ว่าไงตอนนี้ได้ข่าวของเจ้าหญิงแล้วหรือยัง
ผู้นำครับ ผมมีข่าวมารายงานครับ เพราะว่าในตอนนี้เจ้าหญิงจะต้องกลับมาได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็นเธอเลย ผมเลยมีความคิดว่าพวกเหล่ากอบบินเหล่านั้นมันไม่น่ารอดแล้วล่ะครับ
โอเคที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับลูกสาวของฉันแล้วล่ะนะว่าจะสามารถทำได้แค่ไหน
นั่นใครน่ะ
ก๊อบก๊อบบินเหรอ
วันนี้เจ้าหญิงของเธอคงไม่ได้กลับมาแล้ว ที่เธอพูดถึงเมื่อกี้น่ะคือลูกสาวของเธอใช่ไหมล่ะ และก็ไม่นานเดี๋ยวเธอก็จะได้เจอกับลูกแล้วล่ะ
บอกมาว่าแกทำอะไรกับลูกสาวของฉันน่ะ
พูดเรื่องอะไร
ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้เอ๊ะทำไมร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้เลยโหย
ดูเหมือนว่าเผ่าเอลฟ์ของเธอจะถูกปิดล้อมเป็นที่เรียบร้อย
นั่นเสียงอะไรน่ะ
ไม่อย่าฆ่าฉันเลยอ้าเมื่อกี้เธอโดนลูกศรไปแล้วแต่เธอไม่ได้รู้ตัวเลย แค่โดนเพียงนิดเดียวก็เป็นอัมพาต เท่านี้เธอก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วล่ะ
หรือว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นผู้นำคนใหม่ที่ลูกสาวของเราได้พูดเอาไว้
ฉันได้ยินมาว่าที่เอลฟ์ยังปล่อยให้กอบบินอยู่รอดไปได้ เพราะเธอมันบ้าเซ็ก แต่เธอคงนึกไม่ถึงหรอกนะว่าจะมีสักวันหนึ่งที่เธอจะโดนกอบบินจัดการแทน
แกต้องการทำอะไรกับเผ่าของเรากันแน่
เอาล่ะ มันถึงเวลาที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับการร่วมมือกันดีกว่ากอบบินไม่ได้อ่อนแอไปมากกว่าเอลฟ์หรอกนะ และเธอก็สู้เราไม่ได้ด้วย ในเมื่อพวกเอลฟ์ที่เธอคิดว่าแข็งแกร่งนักแข็งแกร่งหนา ตอนนี้โดนกอบบินสังหารเป็นที่เรียบร้อย ฉันอยากให้เธอยอมรับความจริงก่อนเป็นอันดับแรก พวกเราได้เปลี่ยนไปแล้ว กอบบินเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง และจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เราต้องการกำลังของเธอด้วย ใช่แล้ว ก็เลือกเอาเองว่าจะอยู่หรือจะตาย เธอเป็นคนตัดสินใจ
ได้โปรดช่วยหยุดเรื่องที่เป็นอยู่ในตอนนี้ได้ไหมฉันจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่นายต้องการเพราะสิ่งที่นายอยากได้คือให้เรากำเนิดลูกให้กับพวกนายใช่ไหมล่ะ